น่าเลยครับประเด็นถัดมาพี่น้อง อ่าพี่น้องถามว่าครอบครัวหนึ่งโลกลูกเนี่ย นะตกศาสนาไป อ่าเป็นกาเฟรตกศาสนายังมีสิทธิ์ ในมรดกของพ่อแม่ที่เป็นมุสลิมอยู่เลยไหม
ท่านสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งเพื่อการเผยแพร่งานศาสนาออนไลน์ได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย นายฮาสัน หมานละโต๊ะ เลขบัญชี ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง เจ็ด เจ็ด เก้า แปด สาม ศูนย์
ถ้าเมื่อนึงมาได้พ่อแม่ที่เป็นมุสลิมเสียชีวิตนี่โลกคนนั้นที่ตกศาสนาไปนี่ มีสิทธิ์มากินมรดกหรืออ่าเลยเลยไหม อ๋อนี่หนึ่ง และสองพ่อแม่หรือคนหนึ่งคนใดจากพ่อแม่ตกศาสนาด้านนี้ฝ่ายป่าล่ะฝ่ายมาล่ะ แต่ลูกๆนี่เป็นมุสลิม เพราะนั้นเมื่อพ่อแม่ตกศาสนาไปนี่ลูกๆเนี่ยที่เป็นมุสลิมสามารถไปกิน มรดกของพ่อหรือแม่ที่ตกศาสนาได้หรือไม่ อ่านี่ สองคำถามนี้พี่น้องคำตอบเหมือนกันเลยว่าก็คือ ระหว่างทั้งสองคนนี้ไม่สามารถที่จะกินมรดกกันได้ นะนะไม่สามารถจะกินมรดกกันได้เพราะว่า ลิคติลาฟิดดีน นะเขาเรียกว่าศาสนาแตกต่างกัน อ่าเหมือนในหนังสือ อ่าชะรอห์มะตันรอฮบียะห์พี่น้องนาที่สิบสองบอกว่า วะญัมนะอุชชักซอมีนันมีรอซีวาฮิดะตุมมินอีลาลินซาลาซี เนี่ย จะมาขัดขวางหักห้ามคนคนหนึ่งจากการกินมรดกนี้ โดยเหตุผลหนึ่งเหตุผลใดจากสามเหตุผล หนึ่ง นะริกินวะกอตเลนวักตีลาฟีดีนหนึ่งการเป็นลูกทาสสองการฆ่าสามอิคติลาฟีดีนศาสนาแตกต่างกัน อ่าลูกทาสกินของได้เงินไม่ได้อ่าการฆ่าผู้ที่ฆ่าผู้ถูกฆ่ากินมรดกกันไม่ได้ อ่าเลยก็อิคติลาฟีดีนศาสนาแตกต่างกัน นะ และในหนังสือชัรกอวีละตะฮรีดเป็นน้องเล่มที่สองหน้าที่สามร้อยแปดสิบเก้าบอกว่าวะลายาริซุวะลายูรอซุ มุรตัดนี่ไม่สามารถจะกินมรดกได้และวะลายูรอซุผู้อื่นจะมากินมรดกของเขาก็ไม่ได้อ่านี่ก็สรุปว่า ไม่อนุญาตให้กินมรดกกันแต่ถ้าหากว่ามีการให้กันก่อนเสียชีวิตพี่น้อง ปาตกศาสนาไป โลกอยู่ใน อิสลาม นะปาติตกศาสนาไปแบ่งทรัพย์สินสมบัติให้ลูกอันนี้ได้ไม่ปรือเขาไม่เรียกว่ามรดกเขาไม่เรียกว่าปุสโกพี่น้อง เพราะนั้นการจะเรียกว่ามรดกหรือปุสโกนี้ หลังจากที่เสียชีวิตไปแล้ว เนาะวัลลอฮุอาลัม นะสุดท้ายนี้พี่น้องนะก็ <coughs> ขอขอบคุณพี่น้องทุกๆท่าน ที่ให้การสนับสนุน ถ้าหากว่าเราทั้งหลายให้การสนับสนุนเราทั้งหลายช่วยเหลือกัน นะแน่นอนนะในงานศาสนาก็เราจะดำเนินต่อไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและถาวร นะเพราะฉะนั้นเรือพี่น้องนะต้องวิ่งกับในน้ำต้องวิ่งในทะเลนะเพราะฉะนั้นเรือวิ่งบนนุ่นก็เป็นไปไม่ได้ นะน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งปลา นะเพราะฉะนั้นตั้งผมและก็ทีมงานทุกคน อยากจะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่ให้การสนับสนุนโดยดีตลอดมา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะพี่น้องที่ให้การโอนเข้ามาหรือว่าช่วยเหลือในเพจของเราเป็นประจำในทุกๆทุกวัน ที่เข้าทางบัญชี อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่าน แล้วแต่กำลังความสามารถของพี่น้อง เราไม่ได้มีการกำหนดค่าเกณฑ์ตรงนั้นพี่น้อง อยู่แต่ความอยู่ที่ความอิคลาสนะอยู่ที่ความ บริสุทธิ์ใจนะของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบแทนผลบุญคุณงามความดีของพี่น้องทุกท่าน และหวังเป็นอย่างยิ่ง จะได้รับ ฝากผลบุญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันอาคิเราะห์ นะวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
สนับสนุนโดย ผงชาลาซิสใครชงก็อร่อย หมอยาคลินิกฝังเข็มครอบแก้วยาจีน รับรักษาแบบแพทย์แผนจีน นายิบหนังไก่ระเบิด อร่อยเลิศระเบิดทุกคำซัมซัมแฟมิลี่ช็อปจำหน่ายสินค้าราคาโรงงาน โรงตีมีดบางแก้วแปดหนึ่ง รับทำมีดการเกษตรทุกชนิด ตั้งอยู่หน้าโรงเรียนบางแก้วพิทยาคม อำเภอบางแก้ว จังหวัดพัทลุง สนใจสินค้าและบริการโทร ศูนย์ แปด หก สอง แปด เก้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ หก บริหารงานโดยช่างมะโสมยีธมัน คุณภาพเหนือราคาต้องมีตราแปดหนึ่งเท่านั้น